รับรางวัลนะคะ ที่นี่นะคะ พี่น้อย กระโดดมาให้ทันเด้อจ้า ขอบคุณค่ะน้องเชอรี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะวันนี้มีมาไหมแต่ก็ไม่เห็นมีใครโทรมา
ออกจากสวนผักมาทันพอดีเลยเดี๋ยวไม่ทัน
ได้เงินเลยมันวะ
ค่ะ
เอาอะไรมันวะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ สุวรรณีบอกค่ะ
เอาไม้ก็ได้
ขอบคุณค่ะน้องรักจ้าขอบคุณนะคะ พี่น้อยชมพู มากดให้แล้ว
มาดามาอะไร
เอามีเก็บมีกระเป๋า
ไปหาย่าหนิงต่อจ้า
กระเป๋าข้างนึงนะคะโอ้โหไม่รู้ว่ามีกระเป๋าข้างนึง
ค่ะขอบคุณค่ะไอรวงข้าวทิพย์พี่นิดสวัสดีจ้า สวัสดีเช่นกันเด้อค่ะ มาค่ะมาค่ะคลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ
ใหม่นะคะไม่มีเครื่องเก็บผมสีเขียวเนาะ ขาดเครื่องเก็บผมนะคะ
ขาวเลยฮะ
ขอบคุณนะคะวิวสวยอีกแล้ว
<laughs>
วิวสวยวิวงาม
ขอบคุณค่ะแอดข้าวแช่นะคะ ขายสมุนไพรจีนหยงเหิงนะคะ สมุนไพรจีนวังไพรนะคะ กาแฟกกอกนะคะดู ไลฟ์นะคะ ยาสีฟันเจนเฮิร์บนะคะ แม่บุญถิ่นกกอกนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแอดข้าวแช่นะคะ คุณอนงนะคะ คุณ อะไรเนาะ สวัสดีค่ะ
แต่ว่าซื้อเอาโลดปะ
เดินตามไปแล้ว
สร้างเพื่อลูกสาวมาเลือกเอาโลดกันได้เอาชุดนี้ก่อน
มี มืออยู่บ่ มืออยู่บ่เขาเรียกรถมือ
เมื่อตอนเมื่อแหละ เมื่อไหวแถหากันมา FC ถามหาแม่ดาแม่ดาไปไหนแม่ถินก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าแม่ถินไปกลมันตอนนี้เห็นแม่ดาแล้วเด้อค่ะ เลยโทร
เงียบๆอยู่นี่แหละ
เลยโทรมาถามหาป้าคำใสนะคะ ป้าคำใสบอกว่าเห็นอยู่ ขอบคุณค่ะสำเร็จแล้วหรือคะ จ้า สำเร็จแล้วนะคะ โทรมาหาป้าคำใสป้าคำใสบอกว่าตอนค่ำๆนั่นแหละแม่ถินก็เลยเก็บหัวมันเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยมา
คุณออนให้หัวใจบวกๆนะคะ คุณโน้ตให้หัวใจสีชมพูนะคะขอบคุณนะคะคุณโน้ต
ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มาอยู่กับแม่บุญถินนะคะ อยู่นี่ค่ะ เห็นไหมคะแม่ใหญ่นะคะ หัวเราะอ้อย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 อยู่นะคะ
คุณโน้ต ค่าแซ่ เองนะคะ ชีวิตดีดีนะคะ ชีวิตดีดีนะคะ
จ่ายเงินอยู่บ่
ไม่ได้จ่ายค่ะ เอาให้มากิน
จ่าย
มันน้อยบ่เอา
สวัสดีค่ะรวมข้าวทิพย์
เหลืออยู่ก็เยอะค่ะ
ลิง สิ่งชั่วร้ายหมดไป สิ่งชั่วร้ายหมดไปสิ่งดีๆเข้ามาทุก ด้านเจริญก้าวหน้าทุกชีวา
เปลี่ยนชุดเลยนะ
ทุกชีวาอยู่ดีมี
กำลังนับคือมาก
สุขเด้อจ้า
หน้าบอลในเด้อจะเปลี่ยนชุด
เอาเปลี่ยนชุดก็ใส่ไหมชุดเขียวบ่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณ
ไปซื้อใหม่ก็ได้ได้
เสื้อใหม่ได้
ข้าวทิพย์นะคะขอบคุณนะคะข้าวทิพย์สวัสดีค่ะคุณซีวิ
ลำก็นอนที่ได้
ดีนะคะ คุณวันลบนะคะคุณวันลบชมพูน้อยชมพู สบายดีแม่ดา สบายดีเช่นกันนะคะ
1,500
คุณออนสวัสดีค่ะคุณวันลบ คุณมดโอ้โหคุณมดเต้นเลยนะคะยังอยู่นะคะรวงข้าวทิพย์ สวัสดีจ้าพี่น้องทุกท่านค่ะ ชมพูสบายดีข้าวแช่ รวงข้าวทิพย์ให้ผมจะบวกมานะคะ วันลบ รวงข้าวทิพย์สวัสดีจ้า
ขันเก่า
82แล้วค่ะ82แล้วนะคะสวัสดี
เมื่อลำก็ลำเหยมืออื่นละมือ
สวัสดีค่ะพี่น้อยชมพูสบายดีครับ คุณรวงข้าวทิพย์ข้าวแซ่ พี่น้อยสวัสดี
ใส่ชุดเขียวบ่
จ้า ข้าวแซ่ไปหา
ฮะ
แม่ถิน
ไม่ไปใส่ชุดกันเด้อจ้ะ
เป็น แป๊บค่ะ
เอาชุดเก้าบ่ ฮะเดี๋ยวอุ้ย
พร้อม
บาทแม่500
ยังไม่ได้พูด
500ก็ได้
ไปเขียว เขาจ้างนี่ดิ
จับแม่อยู่
ดูแอดมินอยู่
บอกแอดมิน โอ้ยพอดีขึ้นพอดีที่สัเอาซ้ำนั่นนะ เอาซ้ำนั่นนะเอาผมให้เจ้าซ้ำนี่เจ้าไม่หรอกพ่อ
สบายดี
เอาว่าบาปยังมาดิเอาแล้วบ่กล้าแล้ว
ข้าวแซ่พี่วัน
เอ้ยไปแล้ว
กว่านั่นอีก
รวงข้าวทิพย์
นะไป แม่พร้อมแล้วบอกเด้อ
พร้อมแล้วนะหนูจะจุดธูปเลย
แม่ก็จุดดิผมไปผมก็ลำโลด
ใส่เสื้อก็ไปเลยนะ
โอเค
โอ้อะบ่ขาดทุนเว้ยไป
ป้าขอยูยูมา
เอากี่คนกี่คนเอากี่คน
เอาทุกคนถ้ามีชุดเขียว
ไปต้นฮักไปลำเบิ้ลอีก
ค่ะได้ลำอีกแล้วนะคะ
ได้หรอ
ถ้ามีเขียวก็เอาทุกคนนั่นแหละ คุณยูยู
ยูยูเดี๋ยวแม่นับก่อนนะจะไหวไหมคะแอดมินค่ะ
ไม่ถ้านั้นก็กำหนดมาเลยก็ได้
ยูยูกำหนดมาเลยค่ะมีกี่คนเดี๋ยวแม่จะนับ
อีวินาสกาเล
เดี๋ยวกลัวจะไม่ไหวเนาะ เพราะว่าเขียวมันก็หลาย
นะมะนาโคอริยะเม โพธิสโตนะโมพุทธายะ
พี่ละวัน
อิวินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตโยโพ
มานะยูยูให้เราลำเร็ว
จะได้รำอีกรอบแล้วนะคะ ของคุณโย่งนะคะ คุณยูยูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยังไม่ได้ ยังแต่งชุดอยู่นะคะ
ถ้าคุณหลดทับแล้วนะคะเขาบอกกันแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณประสิทธิ์ขอบคุณค่ะแอคเคา
รอบคุณหล่นครับ
แช่นะคะ
เพราะว่าเขาจะได้ชุดเขียวมันสวยเขาก็เลยอยากให้รำอีกนะคะ
รำอีก
ชุดเขียวสวย
ชุดเขียวเอาทุกคน
สวยสวยค่ะสวย
แอดมินจากไม่ออฟ
นะคะยูยูนะคะรำขอพรให้กับยูยูค่ะ
ดีครับข้าวแช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณยูยู
ไม่ได้ทาน
เดี๋ยวรอรำอีกรอบนะคะ
นั่งสามเลย นั่งไปเลยแม่ สามรอบ สามคนบอกหรือยังไงสามรอบบอก สามรอบก็ได้ค่ะยูยูกี่คนก็จัดเลยใช่ไหมคะ
ได้สามรอบสี่รอบก็ได้
ค่ะ
มาลุงจิมมา
มาตกลงกำหนดจำนวนคนไหม
สามรอบก็ได้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณป้าว่าคนละ300ไม่ใช่ว่าคนละสามรอบอะค่ะนะคะเดี๋ยวเข้าแถวเลยจ้า
จ้า
เข้าแถวก่อนแล้วนะคะ
มันได้แต่งชุดแล้วลำไปเถอะ เราแต่งมาแล้ว
เท่าไหร่ก็เท่าไหร่เนาะไม่หวัง
แมนไม่ได้ว่าหรอก
จ้าขอบคุณนะคะ คุณยูยูนะคะ ที่ให้รำอีกรอบนะคะ
ส่งนะ50
ขอบคุณค่ะ
เท่าไหร่ก็ได้เพราะว่าแต่งชุดสวยแล้วเขาให้รำสามรอบนะคะ
สามรอบก็สาม
วันบางทีก็ได้แค่50 บาท
จริงเหรอคะเสือ
โดนเหลืองไงสุดท้ายแล้วเหลือก็ไม่ได้อะไรเลย
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปจุดธูปก่อนนะคะขอพรให้กับยูยูก่อน
โอเคเดี๋ยวไปตั้งกล้องก่อน
แม่นาวที่นี่แหละ
ต้นครับ